เราลองมาฝึกโจทย์ข้อต่อไปเลยนะคะ เจ็ดพันสามร้อยยี่สิบเก้า ลบ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เด็กๆลองดูไปทีละหลักเลย ดูซิว่าเราสามารถลบได้ไหม เรารู้เลยค่ะว่า หกพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด นี่มันน้อยกว่า เจ็ดพันสามร้อยยี่สิบเก้า อย่างชัดเจน ดังนั้นเราสามารถลบได้ โดยที่ตอนแรกเลยเราจะดูที่หลักหน่วยเลยนะคะ หลักหน่วยเนี่ย เก้าลบแปด ได้ หนึ่ง แน่นอนเลยนะคะ แล้วก็เขียน หนึ่ง ในหลักหน่วย ต่อไปเราดูในหลักสิบนะคะเราจะลบเจ็ดออกจากสองได้ไหม ซึ่งเจ็ดแทนด้วยเจ็ดสิบ และสองก็คือแทนด้วยยี่สิบ ทีนี้ค่ะเราก็รู้ว่าเราไม่สามารถลบได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเราต้องจับกลุ่มใหม่หรือว่าเอาหรือว่ายืมนั่นเองนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะเขียน เขียนแบบกระจายให้ดูให้ชัดเจนยิ่งขึ้น อย่างเจ็ดเนี่ยค่ะพี่จะเขียนใหม่ ว่าเป็น เจ็ดพัน นะคะ เพราะเจ็ดมันอยู่ในหลักพัน และสามนะคะอยู่ในหลักร้อย พี่จะก็จะเขียนว่าบวกสามร้อยนะคะ แทน ก็เป็น เจ็ดพัน ในหลักพันและสามในหลักร้อยคือสามร้อย สองอยู่ในหลักสิบนะคะ มันก็คือสองสิบ ก็เขียนเลยค่ะ ยี่สิบ และเก้าอยู่ในหลักหน่วยนะคะ ก็เขียนแค่เลขเก้าอย่างเดียวนะคะ นี่คือแสดงถึง เจ็ดพันสามร้อยยี่สิบเก้า อีกทีหนึ่งโดยการกระจายนะคะ ส่วนข้างล่างนี้เรามีหกอยู่ในหลักพัน แล้วก็ใส่ว่า หกพัน เข้าไป เราลบด้วย หกพัน ใช่ไหมคะเด็กๆ หลังจากนั้นเราก็มีสองอยู่ในหลักร้อย เหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็จะลบออก สองร้อย นะคะ เราจะลบออกให้หมด และเจ็ดนี้นะคะ อยู่ในหลักสิบนะคะ ก็คือ ลบออกอีก เจ็ดสิบ นะคะ มันก็คือ เจ็ดสิบ นั่นเอง และแปดนะคะ อยู่ในหลักหน่วย แล้วก็ลบแปด โอเคค่ะ หลังจากนั้นเราก็ลองมาดูสิคะ ว่าจะเป็นเท่าไหร่ อย่าง ลบแปดจากเก้านะคะ ก็จะได้เท่ากับหนึ่งแน่นอน ตรงนี้เราก็ได้ค่าเท่ากันนะคะ แต่ว่าถ้าจะเอาลบเจ็ดสิบออกจากยี่สิบจะทำได้อย่างไร ประเด็นนี้ก็ต้องจับกลุ่มค่าใหม่นะคะ นั่นก็คือเราจะไปยืม มาให้กับหลักสิบนะคะ อย่างที่เป็นธรรมชาติที่สุดเราจะยืมหลักร้อยมาเลยนะคะ หลักร้อยก็คือยืมจากยืมมาหนึ่งร้อยจากสามร้อยเป็นสองร้อยนะคะ แล้วก็หนึ่งร้อยที่เรายืมนะคะ ไปใส่ในหลักสิบจาก ยี่สิบก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ แล้วก็จะเขียนว่าหนึ่งร้อยยี่สิบตรงนี้นะคะ สังเกตว่าสองร้อยบวกหนึ่งร้อยยี่สิบบวกสามร้อยยี่สิบ สามร้อยบวกยี่สิบ เนี่ยมัน มันไม่ได้เปลี่ยนเลยนะคะ มันได้ค่าเท่ากันนะคะ ไม่ว่าจะ ทำแบบไหนก็ได้ค่าเท่ากันนะคะ นั่นมันก็คือการเปลี่ยนกลุ่มจริงๆ อันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น ส่วนอันนี้นะคะพี่จะบอกว่าเป็นการยืมแล้วกันนะคะอย่างนี้ยืมมาจากหลักร้อยนะคะยืมมาจากสามเป็นสองนะคะแล้วก็เอาหนึ่งที่เรายืมเนี่ยมาใส่ในหลักสิบก็กลายเป็นสิบสองนั่นเองและหลังจากนั้นเนี่ยนี่ก็คล้ายๆกันเลยค่ะก็คือเหมือนเราเอาหนึ่งร้อยไปให้กับยี่สิบก็กลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบก็สามารถลบลบได้แล้วใช่ไหมคะก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบลบเจ็ดสิบก็ได้เท่ากับห้าสิบนั่นเองพอมาคิดในฝั่งนี้อันนี้ก็เหมือนกันค่ะสิบสองลบเจ็ดเป็นเท่าไหร่ก็ได้เท่ากับห้านะคะ ก็ได้เท่าเดิมซึ่งหนึ่งร้อยสิบก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบคือเจ็ดสิบ และให้ห้าสิบมาซึ่งเท่ากับห้าสิบ อ่าห้าสิบกับห้านี้ก็ได้ค่าเท่ากันนะคะแต่จากนั้นดูหลักอื่นอย่างสองลบสองเท่ากับศูนย์นะคะส่วนเจ็ดลบหกก็เป็น หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งพัน หนึ่งพัน ใช่ไหมคะ ส่วนตรงนี้สองร้อยลบสองร้อยก็ได้เท่ากับศูนย์เช่นเดียวกันและส่วน เจ็ดพัน ลบ หกพัน ก็เป็น หนึ่งพัน หลังจากนั้นเนี่ย หนึ่งพัน บวกศูนย์บวกห้าสิบบวกหนึ่งก็จะได้เป็น หนึ่งพันห้าสิบเอ็ด พอดีเลยค่ะเท่ากันทั้งสองฝั่ง ที่สำคัญเลยนะคะน้องๆก็อาจจะไม่ต้องเขียนมาทุกครั้งก็ได้หรือว่าจะนึกในใจก็ได้ว่าสามนี้แทนสามร้อย สองนี้แทนยี่สิบ หนึ่งร้อยเอาออกมาจากสามร้อยก็เป็นสองร้อยในหลักร้อยนะคะ แล้วก็เอาหนึ่งร้อยเนี่ยมาใส่ในหลักสิบก็จากสองสิบก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบประมาณนี้นะคะ และพอได้ พอได้แบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้ค่าเท่ากัน